สวัสดี ปี ปีใหม่มาอาทิตย์หนึ่งแล้ว วันนี้วันที่แปดแล้ว หลวงพ่อก็เพิ่งเกิดได้วันเดียวยังอายุ ยังไม่ถึงขวบนะ แต่ว่า ธรรมชาติ เขาก็ให้เกิดมา ธรรมชาติเขาก็ให้แก่ไป ธรรมชาติเขาก็ให้ตายไป จิตของธรรมชาติคนเราก็ต้องมีจิต ทีนี้ธรรมชาติ เราพูดว่า มันเป็นของที่จะต้องเป็นอย่างนั้น เราไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้ เกิดเราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้แก่เราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ เจ็บเราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ ตายเราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ <coughs> เพราะเหตุที่ว่า พระพุทธเจ้าแสดงว่า ทุกอย่างเกิดขึ้นมาแล้วทุกอย่างก็ดับไป เยธัมมาเหตุปภวาเตสังเหตุงตถาคโต ธรรมทั้งหลายเกิดจากเหตุ ทีนี้ เวลาที่เราเกิดมานี่เกิดมามันต้องมาจากเหตุ ถ้าไม่งั้นก็เกิดมาไม่ได้มันต้องมีเหตุ เหตุก็คือว่า เรายังมีกิเลสอยู่ ความโลภความโกรธความหลงราคะโทสะโมหะ ทั้งสามอย่างนี้ที่ทำให้คนเราต้องเกิด แก่และเจ็บตาย แล้วก็เกิดมาอีกแก่อีกเจ็บอีกตายอีก มันก็เป็นอย่างนี้เขาเรียกว่าวัฏจักร ความหมุนเวียน พระพุทธเจ้าพระองค์ก็ประสูติ เสร็จแล้วพระองค์ก็ได้ตรัสรู้เสร็จแล้วพระองค์ก็ได้ชราภาพ เสร็จแล้วพระองค์ก็ได้ปรินิพพานไป ก็เหมือนกับ เราทุกคน แต่สิ่งที่ประเสริฐอยู่เวลานี้ ที่พระพุทธเจ้าสอนและพระพุทธศาสนาสอนไว้ <coughs> ก็คือใจ เรียกว่ามีความสำคัญ เพราะว่าร่างกายนี้ที่ตายตายแล้วเกิดเกิดเนี่ยมันคือร่างกาย ใจของเราไม่ได้ตายไม่ได้ตายแล้วก็ไม่ได้เกิดมันอยู่ของมันปกติ แล้วก็มันก็มีความสำคัญต่อมนุษย์ ถ้ามนุษย์นี่ขาดใจตัวนี้ไปเมื่อไหร่นี่มนุษย์ก็ไม่เป็นมนุษย์และเป็นธาตุทั้งสี่ หรือก็เรียกว่าเป็นดินน้ำไฟลมไปไม่มีความหมาย ทีนี้ที่เรามีความหมายอยู่เวลานี้ที่เราได้ลืมตามองกันเห็นกัน พูดกันคุยกัน ก็เพราะว่าใจดวงเดียวนี่เอง เพราะฉะนั้น คนทั้งหลาย ถึงได้พากันมองข้าม ที่มองข้ามก็เพราะว่าใจไม่ใช่มันไม่มีตัวตน จะดูเท่าไหร่ก็ไม่เห็นเอากล้องมาส่องก็ไม่เห็น เขาขยายได้เป็นล้านเท่าก็ไม่เห็น ไม่รู้ว่าใจมันเป็นยังไง แต่ว่า มันมีความสำคัญ แต่ว่าเราไม่เห็น เพราะฉะนั้น ในการที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไม่ว่าจะเป็นธรรมชั้นต่ำ ชั้นกลางและชั้นสูง เพื่อที่จะพัฒนา ให้เห็นว่าความสำคัญของใจของเราเราไปเราจะได้ไปเจอ เมื่อไปเจอแล้วเราก็ร้องอ้อ พอร้องอ้อแล้วก็ได้สำเร็จ เมื่อเป็นเช่นนั้น ไม่ว่าจะเป็นคำสอนอาทิกริยานางงามในเบื้องต้นคือศีล มัชเชกริยานางงามในท่ามกลางคือสมาธิ ปริโยสานกริยานางงามในที่สุดคือปัญญา ทั้งสามอย่างนี้ก็เพื่ออะไร เพื่อที่จะ พัฒนาธรรมชาติ คือพัฒนาจิตเนี่ยให้มีความสูงขึ้น จิตของเราที่มันต่ำอยู่เวลานี้เพราะว่า เรายังมีกิเลสเยอะอยู่ มันก็ทำให้จิตของเรานี่มัวหมอง แล้วเราก็มองไม่เห็นตัวของเรา เพราะฉะนั้นไอ้คำโบราณท่านกล่าวไว้ว่า มีจระเข้ตัวหนึ่งใหญ่แท้ๆ มันใหญ่โพด มันก็ไม่รู้ว่าหางหรือหัวหางใครก็ไม่รู้ มันเห็นหางมันก็กินหางมัน พอมันกินหางมันหมดแล้วมันก็กินตัวมัน พอกินตัวมันเสร็จแล้วก็กินหัวเลยหายไปเลย หมายความถึงว่าตัวอวิชชา ตัวอวิชชาที่มันอยู่ในตัวของเราเนี่ย ที่มันทำให้จิตใจของเราต้องมัวหมอง ก็คือตัวอวิชชา อวิชชามัน ซึ่งเราจะแปลอวิชชาเราจะแปลว่ายังไง อวิชชาวิชาก็คือความรู้อะเอาเอาไว้ข้างหน้ามันก็กลายเป็นปฏิเสธไม่มีความรู้ คือไม่มีความรู้ว่าเรานี่มันเกิดมาจากไหน แล้วเวลาตายแล้วเราจะไปไหน แล้วเวลาเราอยู่นี่เราอยู่ทำอะไร อย่างนี้เป็นคำถาม ที่เราพากันตอบกันไม่ได้ เพราะฉะนั้น ในข้อปฏิบัติต่างๆไม่ว่าจะเป็นพระไม่ว่าจะเป็นโยม ต่างคนก็ต่างเป็นชาวพุทธ ต่างคนก็ต่างจะมาลงเรือลำเดียวกัน คือหมายความว่า เรือลำนี้เป็นเรือเรียกว่าเรือชาวพุทธ เรา เป็นผู้โดยสาร เขาก็ต้องมีกัปตันไว้สำหรับขับเรือไป เมื่อเราเป็นผู้โดยสารนั่นเราก็ไม่ต้องทำอะไร นอกจากนั่งไปแล้วก็นอนไป แล้วก็เดินไป แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรหรอกนอนไปบ้าง นั่งไปบ้างคุยกันบ้างอะไร ในที่สุด เราผู้โดยสารนี่มันก็ไปถึงฝั่งเดียว ไปถึงฝั่งพร้อมกัน ไม่ว่าจะเป็นกัปตันไม่ว่าจะเป็นผู้โดยสารก็ไปถึงฝั่งเดียวกัน ฉันใดก็ฉันนั้นท่านเปรียบ เหมือนกันกับว่าพุทธศาสนาเนี่ยเป็นเรือลำใหญ่ ที่ผู้โดยสารจะโดยสารเรือลำนี้ไป อย่างไรก็ตามถ้าหากว่า ไม่กระโดดหนีจากเรือไปสักก่อนแล้ว เราก็จะต้องไปถึงจุดที่หมายปลายทาง แต่โดยมากคิดว่า เรือ มัน จะไปที่ไหนก็ไม่รู้ เราเองก็ไม่รู้ ไม่รู้ก็เลยโดดน้ำโดดน้ำก็ตายเปล่า ปลาฉลามก็เอาไปกินเงียบ ก็เหมือนกันกับว่าเมื่อเราเป็นชาวพุทธแล้ว ชาวพุทธเขาจะต้องทำยังไงเขาถึงเรียกว่าชาวพุทธ ชาวพุทธก็คือเป็นผู้ที่ละบาป บำเพ็ญบุญ ที่ถือว่าเป็นชาวพุทธ แล้วก็ยังมีคำที่ว่า ละอายแก่บาปเกรงกลัวต่อบาปอันนี้คือชาวพุทธ ที่ไม่ใช่ชาวพุทธนั่น คือชาวพุทธแต่ปากที่ว่าไม่ใช่ชาวพุทธนั่น ก็หมายความว่า เป็นพุทธแต่ปาก เราพูดว่าข้าพเจ้าเป็นพุทธ แต่ว่า จิตใจอำมหิต สร้างแต่บาปกรรมให้แก่ตัวของตน มันก็เลยกลายเป็นเพียงแต่ว่าพูดว่าเราชาวพุทธ แต่ว่าที่ไหนได้โดดออกจากเรือลำนี้ไปแล้ว เมื่อโดดออกจากเรือลำนี้ไปแล้วมันก็ไม่มีที่พึ่ง หมายความว่าตกไปกลางทะเลแล้วมันหาอะไรเป็นที่พึ่งไม่ได้ มันก็จมน้ำตายฟรี อันนี้เป็นข้อเปรียบเทียบที่ว่า เมื่อเราเป็นชาวพุทธแล้ว เราก็จะต้องรู้จักว่านี่คือบาป สิ่งนี้คือบุญ บาปเราละบุญเราทำอย่างนี้เป็นต้น และทีนี้ ในการที่เรายังเกิดเป็นมนุษย์อยู่นี่ เราก็มีหนทางที่เราจะต้องไปที่สะดวก หรือที่สบายก็คือชั้นสวรรค์ นอกจากมนุษย์ไปชั้นสวรรค์ก็ยังได้รับความสบาย ทีนี้ถ้าหากว่าเลยจากมนุษย์แล้วไปได้ตกนรกหรือ ไปเป็นสัตว์เดรัจฉานอะไรเหล่านี้ อันนี้ไม่สบายแล้ว แม้ว่าไม่สบายแต่ว่าเราได้ทำบาปไปแล้ว เราก็ต้องไปตามยถากรรม ไม่ว่าผู้ที่จะปฏิบัติยังไงก็แล้วแต่ ถ้าหากว่าจิตใจมันเศร้าหมอง เมื่อเศร้าหมองแล้วมันก็ไปเกิด ในอบายภูมิได้ทุกเมื่อ ด้วยเหตุดังกล่าว องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงแนะพวกเรา ว่าอย่าประมาทนะ อย่าไปคิดว่า เราได้ชีวิตมันเนี่ยมันเป็นของง่ายเกินไป มันไม่ใช่เป็นของง่าย เราอาจจะไปเกิดเป็นสัตว์มาแล้วไม่รู้กี่หลายร้อยหลาย พันชาติแล้วเราก็มาเกิดมนุษย์ มาเป็นมนุษย์ เพราะฉะนั้น ทางที่ดีที่สุดคือว่า อย่าให้จิตวิญญาณของเราดวงนี้ ต้องไปเสวยทุกข์ ด้วยการทำบาปก็แล้วกัน ถ้าเรามีสติมีปัญญาอยู่ เราก็ต้องหลีกเลี่ยงไม่ให้จิตดวงนี้ต้องไปเป็นผู้ที่สร้างบาป ให้เกิดขึ้น การสร้างบาปนั้นท่านเปรียบเหมือนกันกับกลิ้งครกลงภูเขา มันง่ายโพดไม่ต้องไปออกแรงอะไรเลย ครกมันก็ลงไป เองมัน ท่านเปรียบมันก็คนทำบาปมันไม่มีอะไรทัดทาน แต่คนทำบุญแล้วเนี่ยมันก็จะต้องมีสิ่งทัดทาน มีสิ่งนั้นขัดข้องบ้างสิ่งนี้ขัดข้องบ้างเขาเรียกว่ามารผจญ แต่เราก็ พยายามที่จะก้าวล่วงมารนี้ให้ได้ เราก็จะได้เป็นผู้ละบาปแล้วก็บำเพ็ญบุญ นี่ไม่ได้มีอะไรมากเลยในพระพุทธศาสนา เรารู้จักว่าเราละบาปแล้วเราบำเพ็ญบุญเท่านี้ ก็ถือว่าจิตดวงนี้ก็จะไม่ต้องลำบากต่อไป ทีนี้คนที่ประมาทนั้น มีความคิดเห็นว่านรกก็ไม่มี สวรรค์ก็ไม่มีตายแล้วก็แล้วกัน หายสูญไปเลยไม่ไม่ใช่อย่างนั้นอันนั้นเข้าใจผิดแน่นอน เพราะว่าใจของเรานั้นมันเป็นสิ่งที่ไม่ตายแน่นอน ที่เราพากันรู้สึกว่าตัวเรามีหูมีตาพูดได้เดินได้ อย่างนี้อันนี้มันเกิดขึ้นจากจิตแท้ๆจิตของเราอยู่ในร่างกายอันนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อจิตมันออกจากร่างกายอันนี้ไปเมื่อไรแล้วเนี่ย ถ้าผู้ร่างกายนั้นคือผู้ใหญ่ผู้โตมีเงินมีทอง เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี มียศถาบรรดาศักดิ์สูงส่งเท่าไรก็ตาม เมื่อเวลาตายแล้วหมดสภาพด้วยประการทั้งปวง หมดสภาพ หมดสภาพก็คือหมายความว่าทำอะไรไม่ได้ เป็นแต่เถ้าเป็นแต่ถ่านเท่านั้น ก็เรียกว่าหมดสภาพ เพราะฉะนั้น ค่าที่เรามีอยู่ในเวลานี้คือใจ ที่เรามีอยู่ที่เราใช้นึกใช้คิดนี่ อันนี้แหละเป็นตัวที่ มีความสำคัญของมนุษย์อย่างยิ่ง และทีนี้หนทางที่เราจะเดินไป พระพุทธเจ้าแนะไว้เยอะ ทำบุญได้จะทำอะไรก็ เรานึกพุทโธอย่างเดียวก็เป็นบุญ เราเห็นไม้ตกอยู่ที่ข้างทางจับโยนออกไปก็เป็นบุญ มีสิ่งใดที่เราจะช่วยเหลือใครได้ก็เป็นบุญทั้งนั้น เอ่อเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีเนี่ยมีให้เราทำเต็มที่ แต่แต่ว่าสิ่งที่ชั่วนั้นก็มีให้เราทำเต็มที่เหมือนกัน ถ้าหากว่าเมื่อใดเรามี ความประมาท เพราะว่ามารเนี่ยมันต้องตามประจนผู้ทำความดี คนทำความชั่วมันไม่ประจนหรอก ใครจะไปกินเหล้าเท่าไหร่มันก็ไม่ว่าอะไร คนจะไปกินยาเสพติดยังไงจะไปคดไปโกงไปอะไรที่มันผิดจาก ศีลธรรมแล้ว ไม่เราก็จะต้องได้รับผลสิ่งในสิ่งที่ทำนั้นแน่นอน เพราะฉะนั้น เมื่อมีคนสองคนนั่งอยู่ คนหนึ่งนั่นก็เป็นทุกขตะหาเช้ากินค่ำ คนหนึ่งนั่นก็เป็นมหาเศรษฐี แล้วคนสองคนก็ไปนั่งอยู่ด้วยกัน ชายทุกขตะนั่นก็ได้กินบ้างไม่ได้กินบ้าง เศรษฐีก็กินซะจนไม่รู้จะกินยังไงแล้ว อย่างนี้ ในที่สุดเศรษฐีนั้นเป็นเศรษฐีขี้โกง เข้ามาอะไรอะไรต่างๆจะมาเป็นเศรษฐี แล้วแต่ว่าไอ้ชายทุกขตานั้นมันไม่เคยโกงใคร มันก็มีกินบ้างไม่มีกินบ้างแล้วทั้งสองคนตายไปพร้อมกัน มันตายไปพร้อมกันแล้ว ชายทุกขตะมันไปสวรรค์ เศรษฐีผู้มีเงินเยอะนั่นตกลงไปตายไปเป็นเปรต ไม่รู้จะเอาอะไรดี เพราะว่าเป็นเปรตเนี่ยมันจะต้องไปเป็น เราจะนับการไม่ถ้วนคือจะร้อยปีสองร้อยปีไม่ต้องไปนับเราเก้าปีสิบปีอย่าง มนุษย์เนี่ยมันต้องร้อยปีพันปี ที่ต้องไปเสวยทุกข์อยู่นั่นมันเป็นอย่างนั้น เอ่อเพราะฉะนั้น คนเรานี่ความดีอยู่ที่การปฏิบัติความเป็นบุญเป็นกุศลไม่ไปทำความชั่ว ความดีมันก็เกิดขึ้นมาเอง ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันเป็นธรรมชาติแต่ว่าเรามาพากันแก้ไขธรรมชาติให้มันเป็นของที่มีค่าขึ้นอย่างที่เราทำอยู่ทุกวันนี้นั่นแหละถูกต้องแล้ว ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านทั้งหลายสวัสดี <coughs>